นี่จ้ะ เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน นี่ สวยงามจ้ะ เป็นตุ่มๆ โอ้โห มือ สวยค่ะ สวย นี่ดอกจ้ะ โอ้ ยังเอาได้จ้ะ ยังสวย Hab ich nicht gesehen, sie. นี่จ้ะ สามดอกตุ่มๆ นั่นค่ะ So. Na, sieh, kannst du ein bisschen weit weg und ich sag สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน มาเด้อจ้ะพี่น้อง มาหาเห็ดนำกันอีกแล้วค่ะ เบิ่งป่าโลดค่ะพี่น้อง <laughs> นั่งหมุนเอาจ้ะ คุณค่ะ ก่อนอื่นกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายนำเด้อจ้ะ มาค่ะ มาทุกคน โอ้ นี่จ้ะ โอ้ มาออกผู้เดียวโดดี น่ะ สวยงามเลยค่ะ เห็ดผึ้งขาลายเนาะจ้ะ มีสามสี่ชนิดค่ะพี่น้อง โตหมวกสีนี่ สีน้ำตาลนี่ขาเพิ่นสิเป็นสีฟ้าๆ เนาะจ้ะ ถ้าหมวกออกสีดำๆ จักหน่อย สีน้ำตาลเข้มนะจ๊ะ ตัวนั้นบ่ฟ้าเนาะค่ะ แล้วก็มีหมวกเนาะค่ะ มีหลายชนิดจ้ะ เห็ดผึ้งตัวนี้เนาะ แซ่บคือกันค่ะ ต้มซะก่อน ต้มน้ำถิ่มก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อ้าว เจออีกแล้ว นี่ค่ะ ผึ้งขาลาย ยังอ่อนๆ จ้ะ พอดีแกง นี่ค่ะ โอ้ย ทุกคน ดอกแรก พุ้นน่ะ เอาบ่ได้แล้วทุกคน ปล่อยเพิ่นออกเชื้อเนาะจ้ะเนาะ ได้ขยายเชื้อเพิ่นก็เด้อ โอ้ ลองขยายดูนี่เบิ่งเนาะค่ะ ปีหน้าเพื่อได้ผล เพิ่นจั่งบ่เน่า โอ้ย เสียดาย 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 ปัดทิโท ดอกบักใหญ่ <laughs> โอ้ย แกมาลงดีไว้สิแล้วสิเป็นลมลมจ้ะ เฮ็ดแต่เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ พ้อเห็ดเผิ้งหวานดอกเดียว ดอกบักใหญ่เฒ่าซ้ำ ทุกคนเอ้ย นี่แหละเนาะจ้ะ งามอยู่ เผิ้งขาลายก็ได้ เก็บเอาเนาะค่ะ นี่ ได้บ่หลายจ้ะ หาต่อจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายหมานแต่เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ยังบ่ได้เห็ดผึ้งหวานจักดอก งามอยู่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ตัวนี้น้ำตาลเข้มเนาะค่ะ หมวกเพิ่น แต่ว่าอันเดียวกันตัวนี้หั่นจ้ะ สวยงามค่ะ จั่งซี้แกงแซ่บค่ะ ส่ำนี้ค่ะ พุ้นดอกหนึ่ง ว่าสิ นี่บานแล้ว โอ้ พ้อเห็ดอันเผิ้งอันทองจ้ะ โอ้ กำลังงามเลยค่ะทุกคน นั่น โอ้ย ผมสิย่างออกเมือเนาะค่ะ ก็เลยแวะเบิ่ง น่ะ เห็ดเผิ้งทองจ้ะ กำลังออกค่ะ แซ่บ เห็ดตัวนี้ก็ได้ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งทองเนาะค่ะเนาะ ตะกร้าก็ได้ ได้บ่หลายพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เห็ดเผิ้งหวานจักดอกค่ะทุกคน บ่ทันเห็นจักดอก จ้ะ เอ้ย เจอแล้วอีกหนึ่งดอก โอ้ สวย เชิญได้สิ สวยจ้ะ สวยทุกคน ยายก็มักทอดเลยละจ้ะนี่ ทอดแห้งๆ แล้วจั่งผัดเนาะค่ะ แซ่บ น่าจ้ะ โอ้ย งามๆ ค่ะ กำลังออกพี่น้องเอ้ย กำลังออกนี่ค่ะ นั่น งามๆ จ้ะ เห็ดผึ้งทอง หาต่อจ้ะ หาต่อ นี่ เจอแล้วค่ะ โอ้ย นั่น โอเค ยังเอาได้จ้ะทุกคน เปียกฝนเนาะค่ะเนาะ ตัดออกหลายๆ ขาเพิ่นนี่ อันนี้ เอาได้จ้ะ ยายก็จะไปเอารังผึ้งออกเนาะค่ะทุกคน เอารังผึ้งออกแล้วก็ต้ม ต้มแล้วยายก็อบเนาะค่ะ อบแห้งจ้ะ ยังสวย ผึ้งขาลาย เพิ่นเปียกฝนเนาะค่ะทุกคน ยังสวยอยู่ ยังเอาได้จ้ะ เอาได้ เอาได้ ตัดออกขาเพิ่น ต้มแล้วก็อบเนาะจ้ะ เอารังผึ้งออกก่อน เจอเห็ดเกลือหนึ่งดอกค่ะ นี่ขาสีชมพูชมพู เห็ดเกลือบานแล้วค่ะ ขายังสวย เมือปิ้งป่นจ้ะ โอเค อ้าว ตัวน้อย ขี้ดินขี้ดอนจ้ะ ยายเก็บเอาเห็ดตะปูจ้ะทุกคน ปาดเอาเลย คันดำแล้วก็กินบ่ได้เด้อค่ะเด้อ กินได้แต่ยามตอนเพิ่นยังขาวๆ เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ปาดเอาเลยค่ะ น่ะ ยังขาวๆ นี่กินได้เนาะจ้ะเนาะ พุ้นจ้ะ เห็ดพิษ พุ้น โคตรว่างามพี่น้องเอ้ย พุ้น เห็ดพิษจ้ะ หน้าเขียวหรือหมวกแดงล่ะ หน้าเขียวจ้ะ นี่ค่ะ ขออภัยเด้อ เห็ดเด้อ นั่นค่ะ กินบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ยายถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ตัวนี้ ไปจ้ะ อุ้ย นี่เป็นเห็ดพิษค่ะพี่น้อง นั่น โอ้ ถ่ายเบิ่งบ่ได้อีกแล้วจ้ะ อ่ะ กินกำลังกิน หอยทากกำลังกินเนาะจ้ะ เห็ดพิษกำลังกินอร่อยอร่อยเนาะค่ะเนาะ หลายคัก นั่นจ้ะ อ่ะ นั่นดอกน้อยๆ นั่นค่ะ งามแท้ หลายค่ะ หลาย โอ้ ถ่ายไปกันเบิ่งเนาะ กินบ่ได้เด้อจ้ะ ungenießbar ไม่มีพิษ แต่ว่าบ่แซ่บคือเบิ่งทรง สิประมาณนั้นล่ะเนาะค่ะ จ้า พี่น้องเอ้ย สิออกเมือแล้วค่ะ สุคน ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ค่ะ ได้เห็ดตะปูแน่ เห็ดอันผึ้งทอง สามสี่ห้าดอกเนาะจ้ะ มาแกงตื่มกัน เห็ดเกลือ เห็ดอันโคนน้อย แล้วก็เห็ดผึ้งขาลายเนาะค่ะ เห็ดเกลือยายว่าสิมาปิ้งตำเนาะจ้ะ ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เมือเนาะค่ะเนาะทุกคน คลิปยายหาบางเทื่อยายก็ออกช้าเด้อค่ะเด้อ บ่ว่ากันเด้อ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยจ้า สวัสดีจ้า ไปเมือค่ะพี่น้อง